นี้เลย
ใช่
ในภาพเนี่ยที่มีการเผยแพร่ไว้ TikTok นะฮะ
สวยมากเลยขอบคุณนะคะ
นี่เขาบอกเป็นเศรษฐีของหมู่บ้าน
ขอโอ้ 75
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเป็นไปได้ยังไง ด้วยความเคารพ
สวยจังเลย
ไม่ได้ไปเหยียดหรืออะไรบางคนบอกจริงเหรอ
จ้า
อืม
แล้วทำไมคนรวยเขาแต่งตัวกันอย่างเงี้ย
จ้าจ้าขอ1 นาทียังไม่ครบ
เคยได้ยินคำว่าผ้าคีริ้วห่อทองไหม
ยังไม่ครบคุณนาที แป๊บหนึ่งให้หนูไปลง YouTube
รวยแล้วไม่ต้องอวด คุณผู้ชมเชื่อไหม
อืม
นะคะสวยจัง
ภาพนี้ภาพเดียวอ่ะคนดู4.5 ล้าน แล้วเข้าใจว่าคืนนี้น่าจะทะลุไป5
จ้า
ล้าน 6 ล้าน
แป๊บหนึ่งนะหนู
ปรากฏว่าหลังจากนั้นหลายคนบอกยังไม่เชื่อนะฮะว่าคุณลุงคนนี้เป็นคนรวย
ลงวิดีโอ 1 นาทีลง YouTube
ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีต่อสายคุยกับคุณสุทัศตาเป็นคนในพื้นที่
จ้า จ้า
แกเปิดของชำนะครับอยู่ที่หมู่บ้านกุดนาแก้วอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษแกยืนยันว่าจริงฮะ
ลงวิดีโอ
ลุงคนนี้รวยมากเพราะว่าบ้านแกมีรถเก๋งกับรถกระบะ
คุณยายอนุญาตให้ถ่าย
3-4 คันแล้วก็เป็นคนรวยประจำหมู่บ้านแกเป็นคนน่ารักมากคือแกจะพาหลานแกออกมาซื้อของแล้วเป็นคนใช้ชีวิตสมถะคนในหมู่บ้านหรือบางคนต่างถิ่นเห็นลุงโทษทีนะ